ผมไปร่างรัฐธรรมนูญพอยต์หนึ่งเนี่ยที่เราไปทำไว้คือเราต้องการให้เกิดสภาพลเมืองในพื้นที่
อันนี้คือเจตจำนงที่จะร่าง
เจตจำนงถูกต้อง
ปีปีห้าแปดนะแต่แต่ไม่สำเร็จ
ปีห้าแปดจะ แต่ไม่สำเร็จเนื่องจากว่าเขาโดนล้มโดนล้ม
อ๋อ
โดนล้มโอเค เพราะฉะนั้นตอนนั้นก็คิดว่าโอเคเหมือนกับจะสร้างเจดีย์จากยอด แต่ท้ายสุดก็ก็ล้ม ผมเองเคยไปเป็นกรรมการปฏิรูปกฎหมายยุคที่ท่านอาจารย์คณิตเป็นประธาน ผมเองได้รับมอบหมายให้ดูเรื่องกระจายอำนาจ
อืม
ก็ไปทำเรื่องจังหวัดจัดการตนเองร่างกฎหมายเสร็จแล้วนะครับแล้วก็มีเครือข่ายจังหวัดที่จะมาร่วมขบวนห้าสิบเอ็ดจังหวัดนะครับวันนั้นนะ
อันนี้ทำช่วงไหน
ช่วงช่วงก่อนยี่สิบสองพฤษภาห้าเจ็ด
อ๋อ
เราก็ดีเดย์กันว่ายี่สิบสี่มิยอห้าเจ็ดเนี่ยเราจะเคลื่อนทัพ
อ๋อใช้วันเปลี่ยนแปลง
ใช่วันเปลี่ยนแปลง แต่ว่าเหตุการณ์เดินมาถึงยี่สิบสองพฤษภาห้าเจ็ดก่อนไงครับ
อ๋อ
<laughs> พวกเราก็
ทำไมยี่สิบสี่มิถุนาห้าเจ็ดจะทำอะไร
ก็คือเราจะขับเคลื่อนเรื่องเสนอเพราะร่างกฎหมายเสร็จแล้ว
อ๋อจังหวัดจัดการตนเองอะนะ
ร่างกฎหมายเสร็จแล้วจังหวัดจัดการโดยเรื่องกระจายอำนาจพูดง่าย
บังเอิญมีรัฐประหารซะก่อน
มีรัฐประหารซะก่อนก่อนหน้าหนึ่งเดือนพฤษภามิถุนาเดือน
อืมอืม
กลับบ้านพอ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 ปฏิวัติปังเนี่ย คณะกรรมการปฏิรูปไปโดนยุบด้วยนะ <laughs> หลังจากนั้นเนี่ย
อ๋อเหรอ
<laughs> ถูกยุบด้วย
อื
โอเคครับอันนี้ก็หมายความว่า
ม
ให้พยายามจะสร้างจากยอดก็ล้มพยายามจะสร้างจากตรงกลางก็ล้มท้ายที่สุดเนี่ยผมเลยคิดว่าสร้างเจดีย์ต้องสร้างจากฐาน
สร้างจากยอดนี่คืออะไร
ก็คือไปทำไว้ในรัฐธรรมนูญ
อ๋อทำว่าทำเอาไว้ในรัฐธรรมนูญ
ทำไว้นูนว่าเพื่อให้เกิดกลไกที่จะไปทำในระดับล่าง
เป็น top down อะไร
เป็น top down ใช่เป็น top down สร้างตรงกลางก็คือเปลี่ยนกฎหมายพรบแต่ว่าเมื่อพอทั้งหมดนี้ล้มนะไม่เหลืออะไร
อืม อ่า
ไม่เหลืออะไร
อืมจังหวัดจัดการตนเองก็สร้างจากยอดเหมือนกันนะ
ก็เอ่อคือถ้าจากยอดคือทำในรัฐธรรมนูญคือยอดผมนี่คือรัฐธรรมนูญ
ยอดคือรัฐธรรมนูญใช่ไหมอ่า
ใช่แต่ว่าตรงกลางนี่คือระดับพรบ
อ๋อ
วันนั้นเราทำกันเสร็จแล้วพรบทั้งหลาย
อืม
พอล้มอีกก็ไม่เหลืออะไร
ทีนี้ก็เลยกลับไปสู่
ก็เลยกลับมาที่ฐาน
ฐานราก
ท้ายที่สุดเนี่ย
อืม
ผมผมเรียนว่าที่เราจะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยผมต่อให้แก้อีกสิบครั้งนะ อีกไม่กี่ปีเราครบหนึ่งร้อยปีหนึ่งศตวรรษ ประชาธิปไตยไทยนะ สองสี่เจ็ดห้านะอีกไม่กี่ปีนะ
อืม
ผมต่อให้ว่า บวกไปศตวรรษที่สองก็ยังเหมือนเดิมเพราะอะไรเพราะเราไม่มีฐานราก
แก้รัฐธรรมนูญอีก
สิบครั้ง
อีกยี่สิบฉบับ
ยี่สิบฉบับก็เหมือนเดิมเพราะว่าอะไรเพราะว่า เพราะมันไม่มีฐานรากไงครับ
คืออาจารย์ก็ยังเชื่อว่าแก้ไปก็ยังวนเวียนอยู่ที่เดิมมาแหละ
ถูกต้องแต่ที่ผมไปทำเนี่ยผมพยายามจะไปใส่ไว้ข้างบนเพื่อให้ทำนำไปสู่การทำให้ฐานรากเข้มแข็ง
อันที่ผ่านมานะ
ที่ผ่านมา
แต่จากนี้จะไม่ทำอย่างนั้นแล้ว
แต่ไม่ทำแล้วคือมันต้องมันมันต้องวางเสาเข็ม ต้องมีเข็มอะ
อาจารย์เอาเสาเข็มจากไหน
เสาเข็มเอาผมเรียนนะผมเรียนว่า สังคมไทยต้นทุนมีพอสมควร
อ่า
ต้นไทยมีต้นทุนมีพอสมควร เราเชื่อไหมครับว่าชุมชนไทยสังคมไทยเรามีต้นทุนที่เข้มแข็งกระจายอยู่ทั่วแผ่นดินนะ
อ่า
แต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ถูกมาร้อยเรียงรวมกันเป็นพลังในระดับพื้นที่
อืม
ผมยกตัวอย่างว่าวันนี้จริงๆแล้วเราไปดูได้เครือข่ายในระดับจังหวัดมีมากมายนะเครือข่ายสสสเครือข่ายสชเครือข่ายพอชเครือข่ายพระปกเกล้าเครือข่ายนู้นเครือข่ายนี้อันนี้ภาคประชาสังคมหมดนะ
อืม
แต่สร้างดาวคนละดวงหมดครับ
องค์กรเหล่านี้นะ
องค์กรเหล่านี้คือเขาก็มีตัวชี้วัดของเขาอะ
แต่องค์กรเหล่านี้เขาเป็นองค์กรองค์กรกึ่งภาครัฐไหมอาจารย์
องค์กรกึ่งภาครัฐแต่เขาไปสนับสนุนภาคประชาสังคมในพื้นที่
อ๋อไปเกี่ยวร้อยประชาชนไว้อีกทีหนึ่ง
ถูกต้องเขามีเครือข่ายหมดไง
ก็มีเครือข่าย
สชมีเครือข่ายสมัชชาสุขภาพ จังหวัด
แต่อาจารย์บรรเจิดกำลังบอกว่าองค์กรเหล่านี้แค่ยกตัวอย่างมาสี่ห้าอันอยู่นะ
โอเคครับ
หันหน้าคนละทางสร้างดาวคนละดวง
ถูกต้อง
ไม่บูรณาการไม่รวมศูนย์
ถูกต้อง ไม่บูรณาการถูกต้องถูกต้อง
ประมาณนั้น
คือคือคืออันนี้เอ่ออย่าว่าแต่ภาครัฐแม้แต่ภาคเหล่านี้ก็ยังไม่บูรณาการเราพูดแต่รัฐอย่างเดียวไม่ได้
อ่าอ่าอ่า
ภาคนี้ ภาคประชาชนก็อาจจะไม่บูด้วยกันด้วย อ่าอ่า
โอ้โหนี่ทีนี้ถ้าจะทำเสาเข็มเนี่ยมันต้องบูนะ
ถูกต้อง ต้อง แต่ไงก็ตามผมผมก็เรียนว่าวันนี้ผมก็ได้คุยกับ องค์กรหลังนี้ทั้งหลายนะ คุยกับพอชนะเริ่มต้นเนี่ยพอชต้องเรียนอย่างนี้นะครับมีสภาองค์กรชุมชนกระจายอยู่ทั่วประเทศ เจ็ดพัน กว่าแห่งนะ
พอชนะ
เขามีสภาองค์กรชุมชนตามพรบสภาองค์กรวันนี้
อืม อืม
มีเต็มอยู่ที่พื้นที่ละโอเคนี่ มีสชทำสมัชชาสุขภาพมีสสโอ้มีลงพื้นที่เยอะแยะมากมายนะ สถาบันพระปกเกล้ามีศูนย์พัฒนาการเมืองนะครับกระจายอยู่ทุกจังหวัด องค์กรเหล่านี้ในเบื้องต้นเนี่ยถ้าร่วมกันในการที่จะไปสนับสนุนให้เกิดขบวนการของภาคประชาสังคมให้มีกลไกในระดับพื้นที่ในระดับจังหวัด
อ๋อ อืม
อันนี้ก็เริ่มถามว่าอันนี้มีผลยังไงมีความสำคัญยังไง กลไกเหล่านี้ถ้าอนาคตนะครับสามารถกำหนดให้มีวันแพลนในระดับจังหวัด
แผนจังหวัด
แผนจังหวัดคือวันนี้ก็มีอยู่นะแต่เป็นวันแพลนที่มาจากภาครัฐนี่ครับ
อืม
ภาคประชาชนยังไม่ได้มีบทบาทในการไอ้วันแพลนมีบทบาทไงเวลามันงบมันลงไปทั้งหลายมันก็จะเอาพวกแผนพวกนี้มาจัดการ ถ้าประชาชนเองมีบทบาทในการทำแผนนี้ด้วยเนี่ยมันก็แสดงว่าอะไรแสดงว่าประชาชนมีบทบาทในการกำหนดทิศทางการพัฒนาในระดับจังหวัดแล้ว ผมยกตัวอย่างหลายจังหวัดประสบความสำเร็จ พังงาแห่งความสุขภาคประชาสังคมรวมเป็นหนึ่งนะ
พังงาแห่งความสุข
พังงาแห่งความสุขใช่ รวมเป็นหนึ่งมีอำนาจต่อรองกับผู้ว่าผู้ว่าต้องมาดูว่าภาคประชาชนก็มีทิศทางไงเขากำหนดทิศทางผังมงผังเมืองทิศทางเศรษฐกิจอะไรต่างๆมีบทบาทสำคัญ
อืม
สตูลก็ขยับรักจังสตูลเนี่ยภาคประชาสังคมก็รวมพัทลุงเนี่ย
อืม
มหานครแห่งความสุข ของพัทลุงขยับขับเคลื่อน ยี่สิบเก้า ตุลานี้จังหวัดตราดประกาศเป็นจังหวัดจัดการตัวเองเขาบูรณาการได้ใช่เขาบูรณาการว่าเพราะฉะนั้น
เป็นจังหวัดจัดการตนเองอืม
ผมคิดว่าพลังเหล่านี้กำลังเกิดแต่ว่ามันต้องไปขยับ
อันนี้จะบอกว่าอาจารย์ไปทำไว้นะ
ไม่ผมผมเรียนว่าผมเรียนว่าที่ผมไปทำวันนี้ก็คือองค์กรทั้งหลายเพื่อบอกว่าเราต้องสร้างดาวดวงเดียวกันอันนี้ต้องส่งสัญญาณลงไปข้างล่างในระดับพื้นที่
ที่อาจารย์มันจะเงียบไปสองสามปีนี่คือทำตรงนี้ใช่ไหม
คือ ทำทำไปเดินสายเรื่องพวกนี้